เมื่อเช้าเนี่ยเขาเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเนี่ย ไอ้เต้าเนี่ยพลิกตัวจนเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนยาก้มาก
โอ ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
เอางี้ไหม เรามาลอง challenge กันดูไหมใครเปลี่ยนผ้าอ้อม ไอ้เต้าได้ไวกว่ากันใครแพ้ทำไงดี
ใครแพ้ต้องพาลูกไปอาบน้ำเนาะ
โอเคไหม
โอเคไหมวายโย
วันนี้ใครแพ้ วายโยไปอาบน้ำกับคนนั้นนะโอเคไหมครับนี่กำลังงุนง่านเลยรับรอง <laughs> ไม่ง่ายแน่นอนโอเค
กติกามีอะไรบ้าง
ต้องเปลี่ยนและกลับมาใส่ชุดเดิม โดยที่ติดกระดุมครบทุกเม็ดด้วยนะ
โอเค
เอาแล้วไปเล
เริ่ม เย้
ยอ่ะ
คุณแม่จะเป็นคนเริ่มก่อนเลย วายโยนอนหงายก่อนลูกวายโยคะวายโยวายโยทำให้คุณแม่นะ
เดี๋ยวจับเวลานะพร้อมแล้วกดนะ
วายโยทำให้คุณแม่นะ ไปอ่ะ เดี๋ยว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 
ขอลูกด้วยนะ
แป๊บเดียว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 วายโย โอ๊ยไม่โอเคอันนี้เขาต้องเริ่มจากการฉีกอ่ะ
ฉี่ง่ายกว่า
ปกติล้างนะคะปกติล้างนะ วันนี้ วายโยครับ วายโยให้คุณแม่นะ วายโย อย่าเพิ่งพลิกวายโย วายโยอย่าเพิ่ง
คุณภาพยังไม่ได้นะคุณภาพยังไม่ได้นะ
วายโยอย่าเพิ่งพลิกอย่าเพิ่งพลิก
คุณภาพยังไม่ได้นะ
วายโยอย่าเพิ่งพลิก
คุณภาพยังไม่ได้นะดูฝั่งซ้ายดูแบบว่ายังติดไม่ดีเลยยังติดไม่ดีเลย ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบใส่ดิเดี๋ยวโอ้โหฉี่เริ่มหมดแล้ว ยังติดไม่ค่อยดีเลยนะวายโยนะ
หายกัน วายโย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 
ระวังคอลูกด้วยระวังคอลูก
วายโยวายโยวายโย คุณแม่อยากอาบน้ำให้หนูรอก่อน
ฮะ อะ
เอ๊ะตาอี มาติดกระดุมแล้วคุณแม่ติดกระดุมแล้วคุณแม่ติดกระดุม อยู่ไหนเนี่ยกระดุม มาโยอย่าเพิ่งนะ มาโย
เอ้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดลูกอย่าเพิ่งกด
มาโยกดเลยมาโยกดเลยลูกกดให้แม่หน่อยกดให้แม่หน่อยแล้วเดี๋ยวกระดุมอยู่ไหนกระดุมอยู่ไหนกระดุมอยู่ไหนกระดุม วายโยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดเลยลูกกดเลยกดเลย
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเย
ไหนตัว้ไหนดูขา ดูดิ ดูไม่เรียบร้อยเลยเนี่ยโอ้
ลูกขาออกมาลูก
โห
แท้
ไหนดูเวลา
เรียบร้อย
ไหนดูเวลาสิ นี่1 นาที 57 วิ
ณจุดนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำเร็วหรือทำไม่เร็วอยู่ที่ว่าลูกจะยอมให้เราทำเร็วหรือเปล่า มาตาเธอบ้าง
ใครให้พ่อเปลี่ยนผ้าอ้อมไหมมาไหมโอเคไหมโอเคไหมโอเคนะครับ มานะ โอเคนะครับ โอเคนะเราเปลี่ยนผ้าอ้อมกันทุกวันเดี๋ยวเราแป๊บเดียวนะโอเคไหมครับ เหมือนเดิมนะโอเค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 พร้อมแล้วไปแล้วไปแล้ววายโยวายโยวายโย
มาโยค่ะ
วายโย
มาโยค่ะ
วายโยครับใจเย็นๆวายโย
มาโยค่ะมาโยมาหาคุณแม่ไหมคะ
วายโย วายโยใจเย็นลูกใจเย็น
มาโย
วายโยใจเย็นลูก
มาโยดูพี่ไดโนสิลูก
วายโยใจเย็นลูกใจเย็น
เล่นกับพี่ไดโนไหมคะ
อย่า อย่า
มาโยเล่นกับพี่ไดโนไหมคะ
วายโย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  วายโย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 
มาโย มาโยมาเล่นกับพี่ไดโน
วายโยวายโย
ได้ มาโยมาเล่นกับพี่ไดโนไหม
วายโยอย่าพึ่งใจเย็นๆลูกใจเย็น
มาแล้วลูกมาแล้วลูก
เดี๋ยวก่อนวายโยใจเย็นนะ วายโย
ระวังคอลูกด้วยระวังคอลูกด้วยเนอะใช่ไหมคะมาเล่นกับมาโยหน่อยค่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง
พี่ไดโนอยู่นี่ค่ะ
แป๊บเดียววายโย
มาโยคะพี่ไดโนอยู่นี่ค่ะ
วายโยครับ อย่าล่ออย่าล่อลูกอย่าล่อลูก
มาโย มาโยมาหาคุณแม่ไหมอังกูกูกูมาหาคุณแม่ไหมมาโยมานี่สิดูนี่สิมา
อย่าล่อลูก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 
อะไรอ่ะ เอาเปล่า
วายโยวายโย
เอาเปล่า
เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก
เอาไหมลูกอันนี้ไหม
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
เอาอันไหนดีลูกเอาอันไหนดีลูกเอาอันไหนดี
แป๊บเดียว
เอาอันไหนดีลูก
วายโยครับแป๊บเดียวครับวายโยเดี๋ยว เอ้ยกดจะ
เอาไหนดีเอาอันไหนดี คุณภาพยังไม่ได้เลย
ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ
มายโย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 ลูก มายโยมายโยลุกแล้ว
เสร็จแล้วเย้ เสร็จแล้ววายโย
เวลาคือ1 นาที 44 วินาที
เย้วายโยดีใจไหมครับวันนี้คุณแม่พาไปอาบน้ำโอเค
อยากอาบน้ำกับคุณพ่อเหรอลูก ผู้แพ้คือ
เย้ ไปพาลูกไปอาบน้ำกัน
A few moments later.
อาบน้ำให้ลูกดีๆนะเธอ
คนชนะทำไมแพ้วะ โอ้โยพ่อชนะไม่ใช่เหรอครับ
งั้นลูกนะ
มา